ดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมารีวิวบรูค เกาะ Whole Cake นะครับ หรือก็คือโซคิงนั่นเองนะครับ โซคิงตัวนี้เป็นตัว legend ของตู้ใหม่ประจำเดือนนี้นะครับ ตัวนี้ก็นับว่าเป็นตัวที่น่าเล่นตัวหนึ่งนะครับ ผมแนะนำนะครับให้สุ่มนะครับ ผมสุ่มไปทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ เพชรนะครับ ได้มาตัวเดียวเพียวๆเลยนะครับ ไม่มีอะไรผสมเลย คือเกลือมากครับ ยังไงเราก็ไปดูกันที่ skill หนึ่งกันเลยนะครับสวันโล แบนโดโลนะครับ ก็คือ skill ตัวนี้ จะพุ่งไปข้างหน้านะครับทำ damage สองขั้นนะครับ ขั้นแรกก็คือพุ่งไปตรงนะครับ แล้วก็แช่แข็งศัตรู ส่วนขั้นที่สองก็คือตีลังกาลงมายืนนะครับ ก็ทำ damage ไปอีกหนึ่งร้อยเก้า นะครับ รวมกันอยู่ที่หกร้อย damage นะครับ คือว่าดีมากเลยนะครับตัวนี้ ทั้งแช่นะครับ แล้วก็ทำ damage ได้แรงอยู่นะครับ แถมแช่นานด้วยนะ แช่ถึงหกวิเลยนะครับ ต่อไปเราไปดูที่ skill สองกันเลยนะครับ skill สองเนี้ยก็คือ skill โซคิงนั่นเองนะครับ skill โซคิงเนี้ย เป็น skill ที่โอเคมากเลยนะครับ skill โซคิงก็คือ เวลากดปั๊บ โซคิงจะออกมาแบบ อลังการมากครับ แล้วก็ ทำให้ศัตรูอยู่ในสถานะหมดสติก็คือ stun เองนะครับ ก็คือขยับไม่ได้เป็นเวลาสามวิ ต่อไปเราไปดูคุณสมบัติกันครับ คุณสมบัติติดตัวนะครับก็คือ หรือ passive นั่นเองนะครับ ตีสามทีแช่แข็งศัตรูนะครับ โอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือสูงมากนะครับ ถ้าตานั้นมีดวงก็คือติดทุกดอกแน่นอนครับ รับประกันครับ แล้วก็ต้านไฟช็อต ต้านการชิงหัวใจด้วยนะครับ และตอนที่ใช้ skill สองนะครับ ใส่พวกโรเจอร์ พวกที่มี buff โจมตีครับ เลือดเราจะเด้งขึ้นนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และความเร็วอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่าโอเคมากนะครับ ใน passive ติดตัวตัวนี้ ไปดูคุณสมบัติที่หนึ่งกันครับ คุณสมบัติที่หนึ่ง ดึงธงเร็ว ย่น skill สอง แล้วก็ฟื้นเลือดประมาณนี้นะครับ ส่วนคุณสมบัติที่สองนะครับ ย่นระยะเวลา skill หนึ่งเร็วขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อได้เมื่อเราได้ธงน้อยกว่าศัตรูนะครับ คล้ายๆไหมครับ คล้ายๆตัวที่เราคุ้นเคยใช่ไหมครับ ส่วนอันที่สองนะครับ คือ ได้รับความเสียหายลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเลือดเรามากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมว่า คุณสมบัติที่สองเนี่ยไม่เท่าไหร่นะครับ มัน งั้นๆนะครับ คิดเหมือนผมไหมครับ งั้นเรา ไปลองกันหนึ่งเกมครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่กันในเกมแล้วนะครับ เราแค่เพื่อนในทีมเข้ามานะครับผม มาดูกันว่าบรูคผมจะโหดแค่ไหนนะครับ ผมก็เล่นมาตาหนึ่งแล้วนะครับ แต่ยังไม่เข้ามือนะครับ ยังเล่นไม่ค่อยโอเคนะครับ ตอนนี้เล่นอยู่ในแรง A บวกนะครับ อ้าว รอดอสก็เสร็จสิครับผม แม่ อย่ามาดอสต่อหน้าศัตรูอย่างนี้นะครับ ก็คือดอสต่อหน้าศัตรูก็เท่ากับตายไปแล้วนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลูฟี่นี่จังเลยเนี่ย ตามมาฆ่า เดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดน แทงเข้าไป แข็งครับ แทงครับ แทง ไม่โดน มันดอสหลบอีก โดนเหมือนกันครับ แทง แข็ง นั่นไงครับ เป็นไงครับ แข็ง ไม่แข็งครับ อื้อหือ เสียดายจริงๆ ปิดฉากครับ ไม่อยากตีกับคนอ่อนๆครับ <laughs> ใครอ่อนเรานะอ่อน เสร็จไปแล้ว โรเจอร์ปาดแตกไปครับ หนึ่งตัว ก็อย่างที่เรียนนะครับ ก็พอเล่นได้นะครับ แต่ถ้าเจออาคาอินุต่อยมาก็ตายเหมือนกันนะครับ ไม่มีล้างสถานะ ไปครับ ตามไป อือหือ รุมโรเจอร์สองเหรอ นี่ครับ skill หนึ่งก็คือกะจังหวะดีๆนะครับ ไปครับ นี่ก็คือวิธีใช้ skill หนึ่งนะครับ มีโอกาสโดนสูงครับ โซคิงมาแล้วผม เห็นไหมครับ แม้แต่รองกัปตันโรเจอร์ยังแพ้เลย ไปช่วยเพื่อนข้างล่างดีกว่าครับ เราต้องกลุ่มเชิงนิดหน่อยครับ ให้เขาเข้าไปก่อน เราค่อยเข้าไปทีหลังนะครับ มาแล้วครับ skill หนึ่งไปเลยครับ เสร็จแน่นอน อือหือ โรเจอร์เสร็จ โรเจอร์นาย นายแย่ง kill เราอะโรเจอร์ ตานี้น่าจะห้าศูนย์นะครับ แทงฟรีไป แข็งครับเห็นไหม แทงแทง แข็งอีกแล้วครับ โอ้โห หนวดขาวมาทำไมเนี่ย เสร็จโรเจอร์หมดครับ ก็ประมาณนี้นะครับ มันเวลหกสิบนะครับ มันดึงความสามารถมาไม่หมดนะครับ มันบางไปสำหรับผมนะ มาแล้ว อื้อหือ โดนไปหนึ่งครับ แข็งไป skill หนึ่งแล้ว เราต้องกะจังหวะอย่างนี้นะครับ ฟุ๊บ นั่นไง ในที่สุดก็จบลงไปแล้วนะครับ ห้าศูนย์ นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ชอบไหมครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผม ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย